สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยค่ะ วันนี้ก็อยากจะคุยเรื่องลุงตู่นะคะ ว่าลุงตู่จะไปต่อ และจะไปต่อยังไงนะคะ จะไปซ้ายดีขวาดีนะคะ ไปกับพรรคพลังประชารัฐดี หรือว่ารวมไทยสร้างชาติดีนะคะ วันนี้เราก็มาคุยกันนะคะ แล้วก็มาเดาใจลุงตู่นะคะ แล้วก็วิเคราะห์ตามสถานการณ์รอบๆตัวของลุงตู่กันนะคะ ตอนนี้ กรณีที่ลุงตู่จะเลือกไปกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่า3ปจะต้องแตกกันไม่ได้นะคะ แล้วคิดว่าจะไม่แตกกันแน่นอนนะคะถ้าหากว่าจะต้อง จากกันมันก็ต้องมีเหตุผลนะคะเราก็มาฟังกันนะคะ กรณีที่ลุงตู่จะเลือกอยู่พลังประชารัฐนะคะก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ คือกรณีที่จะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ ก็คือ1จะต้องไม่มีแป้งนะคะแป้งจะต้องไม่กลับมานะคะ แล้วอันที่2ก็คือจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับทุนสีเทาต่างชาตินะคะจีนต่างชาตินะคะที่ให้เงินสนับสนุนนะคะฉะนั้นถ้าหากว่า2อย่างนี้ไม่มีปัญหานะคะลุงก็อาจจะต้องอยู่ต่อเพื่อภารกิจนะคะเพื่อชาติเพื่อยุทธศาสตร์ชาติเพราะฉะนั้น3ปเกิดขึ้นมาจากการที่ ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะคะจะต้องช่วยกันผลักดันยุทธศาสตร์ชาติขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเพื่อให้เกิดการพัฒนาทุกๆด้านนะคะเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะแล้วก็ ประชาชนคนไทยเนี่ยทนทุกข์มาหลาย หลายสมัยแล้วนะคะหลายเกือบจะ100 ปีแล้วตั้งแต่เปลี่ยนแปลงปี 2475 เราก็แทบจะไม่ได้การเมืองดีอะไรเลยนะคะผัดกันมาโกงมากินมาปฏิวัติมารัฐประหารแล้วก็ไม่สำเร็จเสียของนะคะมันมีอย่างนี้มาตลอดคราวนี้นะคะคสช.นะรัฐประหารนะคะจะต้องไม่เสียของนะคะและจะต้องทำเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงนะคะไม่ใช่มาเพื่อมาแล้วก็ ทิ้งภาระให้กับนักการเมือง มาแล้วก็ กลับไปกลับมาโกงกินเหมือนเดิมทะเลาะกันเหมือนเดิมนะแล้วก็ทิ้งภาระให้ทหารรุ่นต่อไปนะอันนี้จะไม่เกิดขึ้นแล้วนะ หลังจากที่3ปเกิดจากคสช.และ3ปผนึกกำลังกันเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะคะยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยไปด้วยกันนะคะฉะนั้น3ปแตกกันไม่ได้นะคะฉะนั้นการที่ลุงตู่จะอยู่ต่อก็คือไม่ต้องไม่มีแป้งนะจะต้องสะอาดจากทุนสีเทานะคะที่มีข่าวนะคะฉะนั้นกรณีอย่างเงี้ยลุงไปได้กับพลังประชารัฐถามว่าจะมีปัญหาไหมคนละครึ่งกับลุงป้อม ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าลุงป้อมก็ เป็นพี่ชายพี่ใหญ่ซึ่งต้องมีภารกิจเพื่อชาติเนี่ยร่วมกันอยู่แล้วนะคะงั้นลุงป้อมจะเอา2 ปีก่อนเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะลุงก็อยู่กลาโหมนะคะช่วยกันไปประคับประคองกันไปเพื่อให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปได้นะคะถ้ามาทิ้งกันกลางทางมันอาจจะเกิดการที่ว่าอะไรหยุดชะงักกลางคันแล้วมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ดังนั้นการที่ลุงจะต้อง ถ้าจะอยู่ต่อเนี่ยนะคะก็คือว่าลุงป้อมเนี่ย2 ปีก็2 ปีก็ เกินกำลังลุงป้อมแล้วแหละนะคะเพราะลุงป้อมสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีนักนะคะฉะนั้น2 ปีหรือปีครึ่งเนี่ยก็พอดีสำหรับลุงป้อม แล้วก็สวซึ่งออกแบบมาเพื่อที่จะประคับประคองรัฐบาลนี้เดินหน้านะคะเดินหน้าพัฒนาประเทศ ไปในภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะคะสวคณะนี้เกิดมาเพราะภารกิจนี้เฉพาะนะคะฉะนั้นเมื่อภารกิจของสวมีเพื่อสนับสนุนรัฐบาลนะคะเพื่อให้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายไม่ให้มีพรรคการเมืองเข้ามาแทรกแซงนะแล้วมาทำให้ โครงการต่างๆมันหยุดชะงักนะคะนี่คือเหตุผลหลักเลยเพราะว่าทำไมสวจึงต้องอยู่จนถึงปี 2567 ฉะนั้นลุงป้อมจะต้องอยู่จนถึงปี 2567 นะฮะแล้วก่อนที่สวเนี่ยจะหมดวาระลุงป้อมจะต้องลาออกสถานเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่าถ้าหากลุงป้อมไปยุบสภาการเลือกตั้งใหม่ที่เกิดขึ้นทันทีนะคะโอกาสที่ลุงจะกลับมามันก็อาจจะน้อยลงนะคะเพราะว่าพรรคต่างๆก็คิดว่าตัวเองอยากจะเป็นรัฐบาลแล้วนะคะไม่อยากจะรอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะฉะนั้น การที่ลุง ป้อมจะต้องลาออกก่อนสวหมดวาระนี่มีความสำคัญมากเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะนั้นลุงตู่ก็อาจจะมา ได้รับเลือกจากรัฐสภานะคะโหวตให้เข้ามารับตำแหน่งนายกคนต่อไปเพื่อที่จะปิดท้ายนะปิดท้าย4 ปีหลังเนี่ย แล้วก็มาเฉลิมฉลองการพลิกโฉมประเทศไทย ทำไมจึงบอกว่าการเฉลิมฉลองจะ เป็นสิ่งที่ลุงตู่คาดหวังไว้ว่าทุกอย่างภายในปี 2567 68 69 เนี่ยใน2 ปีหลังของลุงตู่ที่ปิดท้ายรายการเนี่ยนะ หลายๆโครงการมันเสร็จแล้วนะคะทางใหม่ๆสวยงามนะคะโครงการต่างๆมันจะขึ้นพลึบพร้อมๆกันนะคะ แม้จะเหลือบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะมันจะเสร็จพร้อมกันไม่ได้นะคะเพราะว่าเราจริงๆแล้วนะคะถ้าไม่มี โควิด มาเกิดขึ้นนะคะ โครงการต่างๆของลุงนะโอ้ยมันงอกงามเจริญเติบโตคนไทยจะต้องได้เห็นตื่นตาตื่นใจแน่นอนนะคะเพราะว่าเราไปทุ่มพลังหมดไปกับโควิดตั้งเท่าไหร่นะคะแล้วสงครามยูเครนรัสเซียก็มาแทรกอีกมากระทบอีกนะคะก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะพลังงานแพงอะไรแพงนะคะอะไรก็หยุดชะงักได้นะคะแล้วก็ต้องไปแก้ปัญหาตรงนั้นเอาเงินทุนที่เราจะไป ส่วนอื่นเนี่ยกลายมาต้องมาทุ่มเทกับอะไรอะอุดหนุนพลังงานนะมันก็หมดไปเยอะกับสิ่งเหล่านี้นะคะฉะนั้นการที่ สองอย่างนี้มันมาเป็นอุปสรรค แต่ว่า ความสามารถของลุงตู่ การที่ลุงตู่ประคับประคองนะคะแล้วทำให้เกิดการท่องเที่ยวเกิดขึ้นกลับมานะคะเราเห็นอนาคตแล้วว่าประเทศไทยหลังจากนี้มันก็จะ โอ้โหโอเปกเนี่ยก็จะ เฟื่องฟูนะคะแล้วก็จะเป็นที่พึ่งของนานาชาติต่างชาติในโลกนี้นะคะพอแคนาดาก็ทะเลาะกับจีนอเมริกาก็ทะเลาะกับจีนรัสเซียนะคะนั้นพวกนี้ก็จะหนีตายมาพึ่งไทยละนะคะหนีตายมาพึ่งประเทศเล็กๆนะคะอันนี้ดิฉันก็ขอพูดคราวหลังแล้วกันนะมันเป็นเรื่องยาวนะคะดังนั้น การที่ลุงตู่เนี่ยพลิกโฉมประเทศไทยเนี่ยแล้วมาเฉลิมฉลองกัน ภาย2 ปีหลังนะคะฉะนั้น ก็เป็นการเฉลิมฉลองซึ่งหอมหวานนะคะเพราะว่ารถไฟสายกรุงเทพ โคราชรถไฟความเร็วสูงก็จะเสร็จนะคะก็จะเสร็จในปี2568นะคะ2569เนี่ยนะคะอาจจะเสร็จเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะดังนั้นการที่ลุงมาปิดท้ายให้ลุงป้อมไปก่อนเนี่ย นั่นก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่อาจจะเป็นไปได้นะคะนั้นกรณีที่ลุงบอกว่าโอ้ยพอแล้วกับพรรคพลังประชารัฐนะคะ อะไรอะ พรรคต่างๆก็ไม่ลงรอยกันทะเลาะกันนะคะถามว่าพลังประชารัฐ จะอยู่ได้ไหมเขาก็อยู่ได้เขาอาจจะเป็นพรรคขนาดกลางนะคะแล้วก็เพราะว่ากวนต่างๆเขาก็มีคนเลือกเขาอยู่แล้วเขามีสสในมือเขาอยู่แล้วนะคะนั้นการที่ลุงบอกว่าโอ้ไม่เอาแล้ว เพ่นดีกว่าไม่เอาแล้วนะคะ มีแต่การทะเลาะกันแล้วก็ไม่ลงรอยกันแล้วทุนจีนอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องลุงก็จะมัวหมองไปด้วยไม่อยู่ดีกว่านะคะลุงก็อาจจะไปเลือกรวมไทยสร้างชาตินะคะซึ่งเป็นพรรคซึ่งมีแต่คนดีคนที่มีความเชี่ยวชาญนะคะมีคนที่มีความรู้ความสามารถและเป็นที่ อะไรอ่ะน่าเชื่อถือของคนไทยนะคะหลายคนเพราะว่าเป็นสสเก่ามาแล้วเป็นรัฐมนตรีมาหลายสมัยก็มีนะคะฉะนั้นลุงก็ไปสนับสนุนพรรคใหม่ๆนะคะซึ่งเป็นพรรคซึ่งเป็นความหวังของคนไทยที่สามารถจะดูแลคนไทยได้ในอนาคตอันนี้คือหน้าที่ภารกิจของ 3 ป.เหมือนกันนะคะที่จะต้องให้พรรคใหม่พรรคดีเนี่ยเกิดขึ้นเพราะพรรคเก่าซึ่งเขาเป็นพรรคใหญ่ขณะนี้เราก็เห็นนะคะว่า โกงทุกโครงการเผากรุงเทพก็ทำมาแล้วนะข้าวเน่าทั้งประเทศก็ทำมาแล้วทำความเสียหายสร้างหนี้สร้างสินให้คนไทยมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยนะคะตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมาเราไม่เคยมีพรรคการเมืองที่ดีที่พึ่งได้เลยนะคะผัดกันโกงผัดกันทำรัฐประหารแล้วก็หนีไปชิ่งหนีไปสร้างความเจ็บปวดให้กับประเทศไทยนะคะฉะนั้นการที่ลุงตู่มาเพื่อภารกิจเพื่อชาตินี้ก็เพื่อแก้ปัญหานะคะเราจะไม่ทิ้งของปฏิวัติครั้งนี้จะต้องไม่ทิ้งของนะคะจะต้องให้ได้น้ำได้เนื้อให้ประโยชน์กับคนไทยมากที่สุดนะคะฉะนั้นการที่ลุงมาสนับสนุนพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์นะคะชาติพัฒนากล้าอะไรต่างๆนี่นะคะแล้วก็ ชาติพัฒนาของคุณวราวุธนะคือพรรคเล็กพรรคน้อยไทยภักดีต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นกลุ่มที่จะ ประคับประคองขับเคลื่อนประเทศไทยเป็นที่พึ่งของประชาชนคนไทยได้นะคะฉะนั้นเมื่อทุก ประชาชนเห็นผลงานของลุงแล้วนะเห็นว่าเนี่ยนะคะ การที่เราจะทำเพื่อชาติได้ทำได้อย่างนี้นะไม่ใช่ทำเอาประชานิยมแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วก็ทำให้เกิดการขาดทุนเสียค่าโง่แล้วก็ใช้หนี้กันไปนะอันนั้นมันเหมือนกับแจกเงินดีใจชั่วครู่ชั่วยามแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ข้าวเน่าก็คือต้องเผาทิ้งต้องขายเป็นแกลบต้องขายเป็นปุ๋ยต้องขายเป็นของเสียทิ้งนะคะ นั้นมันก็เสียพลังงานไปเปล่าๆนะคะฉะนั้นการที่ลุงมา สนับสนุนพรรคใหม่นะคะ แล้วก็ทำให้เห็นว่าเนี่ย ถ้าจะเอาจริงเอาจังกับประเทศชาติมันได้ของนะคะมันไม่เสียของนะคะฉะนั้นลุงก็พิสูจน์มาแล้วตอนนี้การท่องเที่ยวก็ฟื้นฟูสาธารณสุขก็อันดับหนึ่งของโลกแล้วนะคะอันดับ1ใน5ของโลกแล้วนะคะหรือ1ใน4เนี่ยฮะแล้วท่องเที่ยวต่อไปนี่คนก็จะมานะคะ อเมริกาแคนาดาอะไรต่างๆที่เคยพึ่งจีนก็จะวิ่งมาประเทศไทยแล้วนะคะเราจะเห็นว่าโอกาสของประเทศไทยมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะหยิบจับเราจะช่วยกันสนับสนุนไหมเราจะช่วยกันผลักดันไหมนะคะ ทุกอย่างทุกโครงการมันกำลังจะเริ่มแล้วนะ เราก็ต้องช่วยกันสนับสนุนนะคะว่าลุงจะอยู่พรรคพลังประชารัฐก็อยู่ได้นะคะจะอยู่รวมไทยสร้างชาติก็อยู่ได้นะคะเพราะว่าแฟนคลับของลุงตู่พร้อมสนับสนุนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นก็มีทางเป็นไปได้สองทางนะคะว่าลุงจะไปพรรคพลังประชารัฐก็ได้เหมือนกันนะคะจะอยู่รวมไทยสร้างชาติก็ได้อีกเหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าเราจะสนับสนุนใครมันก็อยู่ที่เงื่อนไขตรงนี้นะคะว่าสวจะต้องอยู่ลุงป้อมจะต้องลาออกหรือจะคนละครึ่งกับคุณอนุทิน นะรวมไทยสร้างชาติก็เลือกลุงป้อเลือกลุงตู่เป็นนายกนะแล้วก็ ลุงก็อาจจะต้องลาออกกลางนะคะแล้วก็ คุณอนุทินก็ได้มาเลือก ต่อนะหรือคุณพีรพันธ์หรือคุณอนุทินก็แล้วแต่นะคะอันนี้ก็เป็นความหวังนะคะเป็นการเดาเป็นการวิเคราะห์นะคะเราก็อยากจะให้มันอะไรอะทุกอย่างมันเป็นไปตามที่แผนของยุทธศาสตร์ชาตินั่นแหละนะคะที่จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยและประเทศชาติประชาชนมากที่สุดนะคะฉะนั้นอย่าให้โอกาสนี้มันผ่านไปนะคะแฟนลุงตู่ต้องเหนียวแน่นนะต้องช่วยกันนะคะแล้วก็คุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ